ช่างต้นทาทาชลบุรี
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะวันนี้รับเข้าอีกหนึ่งเคสทาทา CNG เบื้องต้นลูกค้าแจ้งอาการรถสตาร์ท ติดเครื่องสั่นเร่งไม่ขึ้น อ่าไม่มีแรงอะไรประมาณนี้นะฮะอ่ะสตาร์ทเครื่องดูก่อน อ่าสตาร์ทติดนะฮะเครื่องเดินไม่เต็มสูบ เครื่องสั่นเร่งสะดุดนะฮะ เปิดเลย ตัวเร่ง อ่า เร่งสะดุดสะดุดสั่นๆนะ อ่า โอเคตามนี้ เดี๋ยวเรามาดู อาการนะดู โอ้โห ดูน้ำมันอยู่ในเบ้านี่เต็มเลยนี่
อ่า
ยางฝาครอบวาล์วรั่วนะ นี่ มี
น้ำมัน
น้ำมันเครื่อง
ผสมน้ำ
ก็คือเหมือนกับ มีทั้งน้ำน้ำมันเนี่ยมันยางฝาครอบวาล์วรั่วนะพูดง่ายๆเลย อ่าตามนี้เดี๋ยวทำความสะอาดเปลี่ยนหัวเทียนใหม่
อื้อหือ น้ำ
อ่ะ ดู
น้ำ
มีน้ำนะ น้ำเต็มเลย
เบาแรงนะ
นะ เดี๋ยวทำยางฝาครอบวาล์วน่าจะไม่รู้ล้าง
เนี่ยน้ำน้ำ
เพราะว่า วันก่อนมาตรงเนี้ยมันจะดำๆใช่ไหมวันนั้นมันจะดำๆวันนี้มันเลี่ยมไงมันแปลกๆ <laughs> อ่า
น้ำ
น้ำเต็มเลย
น้ำมันอยู่คน อันนี้น้ำ
โอเคน้ำเข้านะน่าจะล้างหรือเปล่า แล้วเปลี่ยนยางฝาครอบวาล์วใหม่ยางฝาครอบวาล์วไม่ดีนะ อ่านี่ก็จะมีหัวเทียนนะบอส อาร์ หก นะ บอส อาร์ หก สี่หัวยางฝาครอบวาล์วรุ่นเก่านะในนอกสองตัวเบิกใหม่ อ่าฝาปิดที่เติมน้ำมันเครื่องนะ อ่าอันนี้ล้างฝาเรียบร้อยนะก็คืออันนี้ก็รั่ว เกลียวเริ่มไปแล้วนะ ประกอบ ทำความสะอาดเปลี่ยนยางฝาครอบวาล์วเปลี่ยนหัวเทียนนะอ่าเรียบร้อยนะเปลี่ยนฝาปิดที่เติมน้ำมันเครื่องเดี๋ยวมาสตาร์ทเครื่องดูนะ เครื่องเดินนิ่งนะไม่มีสั่น อ่าเร่งรอบถึง ห้าพัน รอบเลย อ่ารอบเครื่องมาไฟลูกเครื่องลบเรียบร้อยนะ สำหรับเคสนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะอันนี้สไลด์มาเมื่อตอนหาห้าโมงเย็น อันนี้เพิ่งจะก็ตอนนี้เวลาประมาณ อ่าหกโมงกว่าๆหกโมงครึ่งนะก็เสร็จเรียบร้อย อ่าเบื้องต้นลูกค้าแจ้งอาการนะก็คือเครื่องสั่นสะดุดเร่งไม่ขึ้น สาเหตุหลักๆคือ ยางฝาครอบวาล์วรั่วนะอ่าน้ำมันอยู่ในเบ้าหัวเทียน อ่าเปลี่ยนยางฝาครอบวาล์วใหม่นะครับ ก็หัวเทียน เปลี่ยนหัวเทียนใหม่แล้วก็ยางฝาฝาปิดที่เติมน้ำมันเครื่องใหม่นะฮะอ่า พร้อมลบไฟโชว์นะฮะจบสวยๆ สำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับกับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะศูนย์ แปด ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ ศูนย์ สองนะฮะ
เรื่องรถทาทา นึกถึงช่างต้นทาทาชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ